อืมสวัสดีจ้านี่เจ๊ทำกาแฟเหรอคะ อืมอืม เอาไปก่อนนะคะ ต่อไปก่อนนะคะอืม โอเคเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ อืมโอเคโอเค ต่อไปนะคะอันนี้ก่อนนะคะอืม โอเคนะคะ ต่อไปแก้นะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ
บอสคะ
หือ
ลูกทำอะไรอะคะแม่ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
โอเคเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อืม อืมจะเพิ่มนะคะอืม อืม นี่ใส่นี่แก้ว แล้วก็ใส่นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ แล้วก็ใส่เฟนนมเสร็จแล้วนะคะก็ไปใส่น้ำแข็งนะ
ทำอะไรอะ
ใส่คลิป
ฮะ
ใส่คลิป
ถ่ายคลิป ถ่ายเองเหรอ
เสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้ค่ะ
แล้วก็จะใส่ให้ไปดูนะคะน้ำแข็งให้ดูนะคะ
น้ำแข็งหมด
หมดเหรอ นี่เขาเองนะคะ หมดเหรอคะ
ค่ะไปบอกอี
นี่ค่ะ นี่นี่ น้องสาวค่ะ
ค่ะเอาไปบอกอีค่ะ
อืม นี่น้องสะใภ้ ขอน้ำแข็งได้เลยค่ะ
ไปกับน้ำแข็งใส่กัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่เองค่ะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะลูกทำอะไรอะคะ
จากกาแฟถ่ายคลิป
โอ้โหคุณแม่ก็เห็นทำไมลูกเงียบเงียบเงียบทำอะไรอยู่
แล้วก็น้องสะใภ้ค่ะคนนี้ <laughs>
น้องสะใภ้น้องสะใภ้
เก่งจังเลยค่ะลูก
ได้ค่ะ
น้องสะใภ้ลืมกลับกล้องเมื่อกี้
ทำไมลูกเก่งจังเลยอะคะ
คุณตังไงคะ
อ๋อคนดังเหรอคะลูก
ค่ะ
อืม
เดินตามไปด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
เดินตามด้วยนะคะ
ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีปี